สวัสดีครับหนานเมือง Channel วันนี้มารีวิว Isuzu นะครับ Mu เซเว่น นะครับ เป็นเครื่อง สามพัน ปี สองพันเจ็ด รถสวยมากเลยครับ สีขาวมุก two-tone มือเดียวออกห้าง ไมล์น้อยนะฮะ ไมล์แท้เลยนะฮะ สองแสนกิโล เป็นออโต้ โฟร์ wheel drive นะครับผม ขับเคลื่อน สองล้อก็ได้ สี่ล้อก็ได้นะครับ รถสวยมาก อุปกรณ์การใช้งานเนี่ย อุปกรณ์ภายในครบเลย คันนี้นะฮะ มีอุปกรณ์ในการแต่งเสริมมาอีกนิดเนี่ยก็คือเป็นติดกล่อง ECU Shock นะครับ ติดเทอร์โบเข้ามานะครับ กล่อง standard ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ เจ้าของนี้แต่งมาเพื่อใช้งาน ต้องการการเร่ง อัตราเร่งที่ ทันใจนะครับ สภาพภายนงภายในอุปกรณ์เครื่องเสียงนี่สนั่นวัดเลย เครื่องเสียงชุดใหญ่ ภายในนี่สะอาดมากเลยนะฮะ แล้วก็เป็นเบาะหนังอุปกรณ์การใช้งานครบเลย นะครับ ใช้งานได้หมดไม่มีแตกหักนะฮะ มี Kevlar มีลายไม้นะฮะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แอร์แบ็ก ABS นะครับ เป็น โฟร์ wheel drive นะฮะ สีขาวมุก two-tone นะครับ กุญแจสำรองครบ มี book service มีกุญแจสำรอง มีเล่มทะเบียนลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ นะครับ อุปกรณ์ในการนะฮะ ดูฮะ กุญแจสำรอง แล้วก็เป็นเบาะหนังคอนโซลลายไม้ สวยกิ๊บเก๋เลยนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับ ถุงลมนิรภัยอยู่ครบนะฮะ ไม่การันตีไม่เคยเฉี่ยวชนเด็ดขาดเลย และที่สำคัญไมล์น้อยนะฮะ เครื่องดีเซล และที่อุปกรณ์แต่งอีกแบบนึงก็คือล้อแม็กขอบ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ ล้อแม็กยี่ห้อดีด้วยนะครับ แล้วก็ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ได้ สาม เดือนนะครับ ยางสต็อกปี หนึ่งเก้า ตัวรถนี่สวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ หนึ่งในหมื่นคันแน่นอนเลยคันนี้ ใครสนใจติดต่อพี่หนานมานะครับ การันตีรถสวยจริงๆ สามารถทำเรื่องขอไฟแนนซ์ได้นะฮะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับ ทะเบียนมี เลขห้าตัวเดียว ตัวเดียวด้วยนะครับ อุปกรณ์ใช้งานการันตีรถสวยจริงคันนี้ ใครหารุ่นนี้อยู่เป็นออโต้ โฟร์ wheel drive ติดต่อพี่หนานมาได้เลยครับ Mu เซเว่น นะครับ Mu เซเว่น นะครับ นี่ฮะ ห้องเครื่อง การันตีน็อตไม่ขยับเลย อุปกรณ์ใช้งานอยู่ครบ standard เก็บไว้เรียบร้อยนะฮะ น็อตฝากระโปรงไม่ขยับเลย ใส่เหล็กค้ำโช้คมาแค่นั้นเอง ฝากระโปรงนะครับ คานหน้าเพจอยู่ครบ คานหน้าห้องเครื่องเดิม เครื่องเดิมสีเดิมเกียร์เดิมนะฮะ แต่งแต่ว่าตัว อี ซี ยู ใส่กล่องเทอร์โบ บูทเทอร์โบเข้ามาเพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับ นี่ฮะ ยางปีหนึ่งเก้าเลยนะครับ ยางสต็อกปีหนึ่งเก้า ล้อแม็กใส่มา เจ็ดแปดหมื่นนะครับ พร้อมยุงพร้อมยางอุปกรณ์ล้อแม็กนี่ใส่กิ๊บไม่มีขี้เกลือเลยนะฮะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะครับ และที่สำคัญด้านหลังเนี่ยมีหูลากด้วยฮะ ลากล้อเลื่อนรถเรือได้หมดนะครับ สกูตเตอร์ลากได้นะครับ เป็นรถลำดับที่หนึ่งมือเดียวนะครับ ใครหารุ่นนี้รุ่นนี้อยู่ติดต่อพี่หนานมาได้เลยครับ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า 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 แปด เก้า นะครับ หนานเมืองรถมือสองรับซื้อรถบ้านๆนะฮะ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ